โอ้รอบที่แล้วบอกเลยครับว่า ทุก
แดก
อินครับผม เพราะว่างวดแล้วมันออกสามเจ็ด แต่ว่าเรามีแทงไปเจ็ดสามนะฮะถ้าใครแทงหน้าหลัง ที่เป็นเอ่อเรียกว่าหวย เอ็ม อาร์ ที ก็อาจจะถูกต้องก็ได้นะครับผม เรามาดูเลขต่อไปเลย
คนเรา
ChatGPT ผมเบื้องต้นก็ให้เลขมา สี่ห้าแปดเจ็ดสามเก้า พอสองตัวท้ายได้
อ่า
เก้าสองมา Perplexity ครับผม สี่ห้าแปดหนึ่งสี่หก
สามเจ็ด
สองตัวท้ายได้มา หกสี่
สี่
นะฮะต่อมาครับผม DeepSeek ครับผมเราก็ได้มา เจ็ดสองเก้าสี่สามแปด สองตัวท้าย หกเจ็ด บี ไอ หนึ่งสี่เจ็ดสองห้าแปด สองตัวท้าย เจ็ดสี่บล็อกนะครับ
ครับเนี่ย
เก้าหกเจ็ดหกแปดหกสาม อ่า อันนี้มาเพี้ยนมาแหวกหน่อย เมตา สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า ลงท้าย สี่ห้า ครับผม แซด เอ ไอ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า ลงท้ายด้วย สามห้า ครับผม อันนี้ครับก็คือหน้าตาของตัวเลขที่เราจะมาแทงหวยกันในรอบของวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับผม ก็ ChatGPT ครับผม สี่ห้าแปดเจ็ดสามเก้า Gemini สองศูนย์ห้าหกเก้าสี่ Perplexity สี่ห้าแปดหนึ่งสี่หก DeepSeek เจ็ดสองเก้าสี่สามแปด Kimi ไอ หนึ่งสี่เจ็ดสองห้าแปด Copilot เจ็ดสี่แปดเก้าเก้าสามสอง Grok เก้าหกเจ็ดหกหกแปด Meta เอ ไอ สี่ห้าแปดหนึ่งสี่ห้า และ Chat เอ ไอ ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งสามห้า ครับ
ครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับ ChatGPT เก้าสิบสอง ครับ Gemini เก้าสิบสี่ ครับ Perplexity หกสิบสี่ ครับ DeepSeek หกสิบเจ็ด Kimi ไอ เจ็ดสิบสี่ Copilot เจ็ดสิบสอง Grok หกสิบสาม Meta สี่สิบห้า แซด เอ ไอ สามสิบห้า คุณเห็น pattern ไหมครับ
อืม
เก้าสอง เก้าสี่ หกสี่ หกเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดสอง
โอ้โหโอ้โห
มันเรียงเรียงกันมาเลยนะครับเจ็ด
โอ้
มันเอาเหมือนเอาตัวหน้ามาก๊อปกันแล้วครับเปลี่ยนเลขนิดหน่อย
น่าจะมาเขาก๊อปกันแต่ว่าพรุ่งนี้ก็มันไม่ได้คุยกันเองนะครับ เราคุยกันมันคนเดียวนะฮะมันไม่รู้เรื่องนะฮะ
ครับ มันดูมีทรงนะครับเนี่ย ใครซื้อตามก็ความเสี่ยงของของของท่านนะครับ
โอเค
เราแนะนำแต่ถ้าถูกก็อย่าลืมแชร์ชื่อเราแล้วก็อย่าลืม เดี๋ยวผมจะส่งเลขบัญชีผมไปให้นะครับ